มาตาลดามากับสสส ตอนออกกำลังกายสามหมู่
โอ้ย จะหอบอะไรขนาดนั้นน่ะฮะ
ฉันเดินขึ้นลงบันไดมาตั้งสามสี่รอบนะเหนื่อยสิคะ
โอ้ยแม่คุณแค่นี้เหนื่อยนี่ออกกำลังกายบ้างแล้วหล่อนน่ะ
ออกกำลังกาย นี่ฟังนะดิฉันเนี่ยนะทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านทุกวันเลยเท่ากับออกกำลังกายแล้วค่ะ
เจ๊เจ๊จะมาตีต่างว่าการทำงานบ้านเป็นการออกกำลังกายไม่ได้นะคะมันไม่พอเจ๊ต้องไปออกกำลังกายหมู่อื่นบ้าง
หมู่อะไรอีก
เอ้า ก็การออกกำลังกายแบบ cardio ออกกำลังกายแบบมีแรงต้านแล้วก็ออกกำลังกายแบบยืดเหยียดร่างกายไงทำได้ไหม
จัดมาเลยค่ะ
เจ๊จะต้องทำ cardio อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์โยได้ แล้วก็ต้องเริ่มทำ bodyweight ออกกำลังกายแบบมีแรงต้านอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งแล้วก็จบด้วยยืดเหยียดร่างกายกับฉันทุกวัน และทั้งหมดที่ว่ามานี้เจ๊จะต้องทำอย่างต่อเนื่องเพราะร่างกายจะเริ่มเผาผลาญไขมันได้ดีเมื่อออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสิบนาทีขึ้นไป
แล้วถ้าฉันออกกำลังกายสิบนาทีแล้วหยุดล่ะ
มันก็เหมือนกับเจ๊ออกกำลังกายแล้วมันยังไม่ถึงจุดเผาผลาญก็ไม่ต่างจากหม้อชาบูที่กำลังเดือดอยู่แล้วเจ๊ก็ไปหรี่ไฟลงความร้อนมันลดลงประสิทธิภาพในการต้มมันก็ลดลงไปด้วยแล้วเจ๊ก็มาเริ่มใหม่อีกกี่ปีกี่ชาติไขมันหล่อนถึงจะเผาผลาญได้หมดยะ
โอ้ย แหมอธิบายจะเห็นภาพชัดใช่ละค่ะ นับจากวันนี้จะ active ให้ร่างกายฟิตและ firm ไว้ตลอดร่างกายจะได้เผาผลาญต่อเนื่องไปเรื่อยๆเข้าใจแล้วค่ะดิฉันไปออกกำลังกายก่อนนะคะหล่อนก็ทำงานถูบ้านล้างจานไปด้วยให้เรียบร้อยด้วยแล้วกันนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะ
แหมน่าดูเลยนะยะหล่อนออกกำลังกาย